สวัสดีจ้า จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อจ้า มาจ้ามาจ้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ายายสน วันนี้ยายสนเข้าป่าอีกแล้ว ช่วงนี้ยุงเริ่มจะหายแล้วจ้ะยุงเริ่มจะหายเพราะว่าอากาศมันเย็น อากาศมันเป็นหมอกฝนแล้วค่ะ มันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วจ้ะเข้าฤดูใบไม้ร่วง วันนี้ยายสนมาเดิม ยุงหายพี่น้อง ยุงมันหายยุงไม่มีดอก เออยุงมันหายยุงมันหนาวแต่ฉันยังหนาวจะตายอยู่แล้วเนี่ย เออ แต่ฉันยังหนาวจะตายอยู่เลยฉันที่มาหาลูกแดง พี่น้องจะมาหาลูกแดงจ้ะ ทีนี้ไอ้แมงเห็บกวางน่ะมันหลายหลายพี่น้องเอ้ยเออฉันไม่ได้ไปปล้นดอกเด้อฉันขอใส่ก่อนเด้อดิถุงน่อง พี่น้องเอ้ยฉันขอใส่ก่อนเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่งั้นจะเอามันอยู่ไหม มาฉันไม่ได้ไปปล้นดอกเด้อพี่น้อง เออ นี่วิธีป้องกันพี่น้องเอ้ยดีที่สุด ดีที่สุดค่ะ ดีที่สุด ถุงน่องค่ะ นี่แหละ เอาถุงน่องนี่แหละค่ะ พัน คนไหนผมยาวๆ โอ้ย คนไหนผมยาวๆม้วนใส่ให้หมดเลยเด้อ ถุงน่องน่ะพัน พันเลยพี่น้องจ๋า พันเลย อัน <laughs> ไม่ได้ไปปล้นหรอกนะพี่น้อง <laughs> ป้องกันแมงเห็บ ป้องกันเหากวางพี่น้อง ป้องกันเหากวาง เหากวางค่ะ เหากวางมันเยอะ ต้องป้องกันอย่างนี้เด้อพี่น้อง เอ้ย ไป บ้านก็เอา ไปสระผม หวีเสนียดคูด พันเลยจ้ะ เอาถุงน่องนี่พัน มันถึงจะอยู่ ไม่งั้นมันไม่อยู่หรอกพี่น้อง เอาถุงน่องนี่แหละ มันถึงจะอยู่ดีพี่น้องจ๋า มันยืดได้เยอะ หมวกเราก็แค่ที่ ถ้าใส่หมวกมันก็ได้แค่นี้ ถุงน่องถ้าผมยาวๆแต่มวยผมได้หมด เออ อันนี้กัน อันนี้กัน แมงขี้ระวีแก้ไปนั้นช่วยอะ เอากันนี่ เหากวางนะพี่น้อง อันนี้กันหนาวพี่น้อง ทั้งหนาว ทั้งเหากวางก็เยอะ โอ้ยเนาะชีวิตเนาะชีวิต เมื่อไหนวันไหนอัน หายยุงกัดแล้วก็บ่พอเนาะบริจาคเลือดแล้วก็บ่พอจนยังมาให้ อัน เหาเจาะอีกเนาะพี่น้อง โอ้ย สุดเท่เลยยายสนเอ้ย เจ้า หาเห็ดก็ได้เห็ดกระยอมหนึ่งโอ้ยพี่น้องจะว่าอะไรให้ฟังจะบอกอะไรให้ฟัง เอาไม้เซลฟี่เน็บเอวมามันเหลือ แต่อันนี้พี่น้อง <laughs> มันหล่นหายไหนก็บ่รู้ อุตส่าห์เอาไม้เซลฟี่มา มันเหลือแต่อันนี้ จักมันหล่นหายตั้งแต่ตอนไหน อุตส่าห์ว่าจะได้เดินรอบไปทางนู้นไปหารถ จะได้เดินไปอีรอยเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาไม้เซลฟี่ไม้เซลฟี่ร่วงหายอ้าวนินทาอยู่ยอกๆนะยุงเอ้ยว่าไม่มีดูว่าพี่ จ๋า โอ้ยดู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 จะแม่นเนาะเออ หนามึนอัตบายเหรอ คุณน่ะเออ แม่ ฉันว่าฉันหนามึนเหรอถ้าเก๋ยังหนามึนกว่าฉันอีกนี่ยุงเนี่ย ฉันก็สุดมึนเหรอเด้นี่น่ะ ยุงยังมึนกว่าฉันอีก โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาดูเด้อมาดูเด้อ เมียหลังค่ะใครที่เป็นเมียหลังเด้อมา เขามาดูชีวิตยายสนในฟินแลนด์นี่เออแล้วพวกแกใจจีถอยพี่น้อง โอ้ยขาตั้งกล้องเซลฟี่ <laughs> มาเด้อ เขามาดูคลิปยายสนชีวิตในฟินแลนด์ได้พี่น้อง จะได้ไม่เหงาเออกดไลค์กดแชร์ให้ยายสนนำกดติดตามให้ยายสนนำยายสนจิพาเที่ยวป่ายายสนจิพาเที่ยวป่า เมืองน่ะยายสนไม่เข้าดอกพี่น้องยายสนไม่เข้าไปในเมืองดอก อยู่เมืองไทยนะ อยู่เมืองไทยนะโรคระบาดยายสนยังไม่กลัวเลยโรคระบาดยายสน ยังไม่กลัวเลย มากลัวโรคระบาดก็นี่ อยู่บ้านเองน่ะโรคละ30 บาทแพงกว่าก็นี่ด้วยเนาะ อยู่บ้านเราโรคละ30 บาทแพงกว่าก็นี่ซ้ำยายสน ยังไม่กลัวเท่าขนาดนี้อยู่นี่โรคระบาดยายสนยิ่งแต่กลัวใหญ่ไม่กล้าเข้าเมืองเลยพี่น้องเออไม่กล้าเข้าเมืองเลยเออโรคระบาดตอนนี้โคโรนากำลังมาพี่น้องยายสนก็เลยเข้าแต่ป่ามาบริจาคเลือดอยู่นี่แหละจักยุงจักเหาเออสารพัดแล้วแต่มันจะเป็นไปถ้าดอพี่น้องเนาะเออไหนๆก็ได้มาแล้ว ใครบอกเนาะเออแต่ก่อนเราได้เห็นก็เป็นเมียรังก็อยากเป็นก็เขาแล้ว พี่น้องเอ้ยหาทางมาจนได้แล้วว้ายเออมาได้เลยมาได้แล้วยังได้แล้ว คนไทยอยากออกคนนอกอยากเข้าพี่น้อง คนไทยอยากออกพี่น้องอยากคนนอกอยากเข้า <laughs> ที่นี่ไอ้ถามว่าอยากออกไหมก็อยากออกอยู่แต่ออกไปแล้วมันก็ไปไม่ได้ ไปไม่รอด พี่น้อง มันไปไม่รอดไปไม่รอดก็อะไรเออแต่ไปกลับไปบ้านเราก็จักจะไปทำมาหากินอะไรมันมานี่นะหรอกก็ที่นี่จักจะไปตั้งหลักตั้งฐานอะไรเนาะก็เลยว่าอยากออกแต่ก็ออกไม่ได้ก็จำเป็นต้องอยู่เลยพี่น้องเออเพราะว่ากลับไปก็จะไปทำมาหากินอะไรอยู่นี่มันก็ยังพอว่า เออได้ผสมผสอยู่พี่น้องจ๋าเออ หนาวหนาวหนาวก็นอนหน้าเตาไฟ นอนหน้าเตาผิงเอาที่นี่มีโคโรนากลับบ้านไม่ได้แล้วปีหน้านี่ก็ต้องนั่นแหละ นอนคดเป็นหมาละฉันนี่ที่นี่ นอนหนาเตาละพี่น้องเอ้ยฉันนอนหนาเตาเลยแหละฉันไม่ เออถ้าฉันหนาวขึ้นมาแล้วเออบ้านไม้เนาะบ้านไม่ใช่บ้าน บ้านตึกบ้านปูนอะไรคือเขาจะได้มี ซุ้มความร้อนให้อยู่ อุ่นๆบ้านของฉันบ้านไม้บ้านเป็นหลัง ได้เสียบความร้อนเอาพี่น้อง เสียบความร้อนเอามันก็ไม่พอว้ายยายสน ไม่ไหวนาใครแล้วพี่น้องเอ๋ย เออไม่ไหวนะ สุมไฟได้ก็นอนมาหน้าเตาคือหมาน้อยแล้วขดอยู่นั่นแหละพี่น้อง ที่นี่หนาวนี่มานี่นะ ลบ 20 30 ยายสนจะทำยังไงนี่นะ ยายสนจะทำยังไงเอานี่นะ จิตายถิ่งบ่นออีทีนี่เนาะ เออ จิตายถิ่มบ่นอฮะนี่ หนาวตายซะบ่ แต่ปันนี่ก็ยังตัว เขาหนาวพอสมควร สมควร ยายสนใส่มาสนาปึก เพราะว่าเลือดลมไม่ดีเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย วัยทองค่ะ วัยทอง มายายสนพาเที่ยวป่าวันนี้ก็เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จะพามาหาไอ้ลูกแดงลูกเดิง มันก็ไม่ค่อยมีดอกนี่นะ จะเป็นสมบัติอะไร ปีนี่มันแล้งละวะ สงสัยมันจะแล้งเนาะพี่น้อง มันก็มีเป็นหม่องๆ เป็นกระยอมกระยอมไป มันไม่ได้มีทั่วป่า มีเป็นที่ๆ มีเป็นหม่องๆ รู้จักเป็นหม่องๆ ไหมพี่น้อง ภาษาไทย ภาษาโคราชเป็นหม่องๆ เป็นที่ๆ นั่นน่ะ เออ เอา อดกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินคือนกคือหนู ยายสน เห็นแล้วมันอดไม่ได้พี่น้อง เปรี้ยวปาก ส้มปาก มาได้จ้ะ พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ หุย ส้ม โอเคเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามให้ยายสนแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายสนนำ ชีวิตในฟินแลนด์นี่แหละ ชีวิต <coughs> ห่างๆ เนี่ย มาเด้อจ้ะ ผู้ใดจะมาก็ บ๊ายบาย